มีอะไรอยู่นี่ พอมานั่งปั๊บจับยัดใส่ปากแล้ว กินตลอดตั้งแต่นั่งปั๊บกินตลอดเลย ก็ไม่ทราบนั่นนั่นนั่นเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาไป นั่ง ก็เลย นั่ง เอาใส่กันไปใส่กันไป เมื่อวานนี้คนมารับตั้งเท่าไหร่ร้อย ถึง200 กว่า
เมื่อวานนี้เขาคนมารับของเท่าไหร่
เขาบิณฑบาต
ไปดูเรื่องนี้
80 บาทเฉพาะบาทเรา
ไปดูสิไปดู
คนมารับมัน200 กว่า
208 ถุงครับ208 ถุงครับ
โอ้ อะไรมาให้ อะไรขนมาเรื่อย พอมานั่งปั๊บกินตลอด นั่งปั๊บแล้วกินตลอด นู่นน่ะน้ำอะไรก็อะไรนี่ มาละเอาไปไป มาสุมาเจ้าของไปไหน เอาไปไหนเจ้าของ นู่นนู่นนู่น ไหนเด็กนี่ ยัดให้เด็กยัง ให้ใจห่อให้เด็ก
อยู่
เอาใส่ มีอะไรอีกนี่ กินไม่หยุด พอนั่งปั๊บกินตลอดเลย ไหนมาข้าวนี่จะเอาไปไหนข้าวที่ว่า
เดี๋ยวจะเอาไปเขาใหญ่อะครับ
อ๋อ ไปเขาใหญ่
ครับเขาใหญ่ฝั่ง
ครบ
ปากช่องครับ เขาใหญ่ฝั่งปากช่องครับ28ครอบครัวครับ
แล้วครบกันไหมล่ะ
ได้
ครบกันไหมล่ะ
ครบครับครบ
เมื่อวานนี้เอาไปโน่นก็
ครับ 14 ครอบครัวครบครับ
ครบเหมือนกันเหรอ ทางนี้ก็เอาไปครบนะ วันนี้เราจะ ไปแจกทางไหนทางปากช่องเหรอ ด่านปากช่องเหรอ เมื่อวานนี้ไปทางปราจีน
ไปจริงครับ
วันนี้ขึ้นทางไปทางปากช่องนะ
ครับ
จำนวนคน
ครับ
เท่าไหร่กำหนดไม่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วของเราจะครบเปล่า
เดี๋ยวบอกตชดเขาขนไปเลย
นั่นแหละมันจะครบไหมล่ะ
ครบครับครบครับผมเตรียมไว้หมดแล้วฮะ
ลูกโอเลยเนี่ย
ลูกโอ
ฮะ
อันนี้หลานค่ะ
หลานครับ
หลานชาย
หลานชายเลย นั่น เอาอะไรให้อ่ะนี่เดี๋ยว เอาอะไรให้ นี่เอาให้นี่ เอาวางปั๊บ อันนี้ให้ เอาไป เด็กครบไหมล่ะเด็ก ครบก็ ไป โอ้คนก็มากนะวันนี้นะนุ่น แต่ก่อนก็ศาลาแคบ คนก็เต็ม ศาลาขยายออกมาก็เต็มอีกนะ
เอาเลยครับเชิญ
หลวงปู่เจ้าคะพี่อุไรดีขึ้นแล้วเจ้าค่ะ คุณอุไร
คุณอุไรดีขึ้นแล้วครับ
เจ้าถิ่นมาทำบุญให้
ผ่าตัด
ใช่เจ้าค่ะผ่าตัดตอนนี้อาการดีขึ้นแล้ว
แล้วอยู่โรงพยาบาลไหนล่ะ
โรงพยาบาลศรีนครินทร์เจ้าค่ะ
เอาคนเข้ามาจะให้พร เอาไป จะให้พรเอาใครจะถวายเข้ามาแล้วจะให้พร เอาวาง จะให้พร เอาเข้ามาจะให้พร
วาง หยิบเดี๋ยวหยิบขนมไปหยิบขนมไป
นั่น รถมันมามันผ่านเข้าไป
เข้ามาเลย
รถเข้ามาใต้ถุนศาลาผ่าน
นี่จะถวายปัจจัยเข้ามาเลย
ขนของไปปากช่อง
ถวายปัจจัยเข้ามาเลย
เดี๋ยว โอ้จะขนของไปปากช่อง
วาง หยิบไป
เอาเข้ามาให้พรให้พร โอ้จะขนของไปปากช่อง
วาง
เอา
เข้ามาเลย
ขนไปแจกทางนู้นแจกทางนี้แล้ว ข้าวที่เสียสมัยมานั่นจะเอาไป ปากช่องหรือไง
ครับครับ ปากช่องทั้งสองฝากฮะ
โอ้
ทางปราจีนกับทางเขาใจ
ครบหมดไหมล่ะข้าว
ครับ หมดไหมหมดครับ
ครบ
พอดีครับ
นี่ก็ทางเสียสมัยร้อยเอ็ด เอามารออยู่ที่นี่เรามาที่นี่เราก็แจกทาน ให้พรให้พร อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สาเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยถามณิโชติ ระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพ โรโค วินัสตุมาเตภวัตมันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจัง พุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏานติ อายุวันโนสุขังภาลัง
ถวายทอง1 บาทครับ เงินสดอีก20,000ครับ
20,000
ครับอันนี้
พอใจพอใจ เอา
อ้าว หยิบไป
นี่ให้ ไปเอาไป เอาไป
ออกมา
เอาขึ้นมาทำไม
ออกมาออกมาออกมา
คนเยอะวันนี้คนก็เยอะ วันนี้ไม่ได้ถามดู ลองใครไปถามดู บาทเรามากี่บาทวันนี้ ไปเราไปถามอยู่ที่ บาทเรา รับกี่บาทเมื่อวานนี้80
ครับครับ
เมื่อวานนี้80 บาทวันนี้เท่าไหร่
จะดูบาทนี่จะดูบาทที่เมื่อวานรับกี่บาท
เมื่อวานของเรา80 บาท
82 บาทครับ
เหรอ
82 บาทครับ
ใช่
82 บาทครับ
ทำไมมันขัดกันนะล่ะ ทำไมขัดกัน เมื่อวานนี้ว่า80คนไม่ค่อยมาก แล้ววันนี้คนมากทำไม82 บาท
ไปดูให้แน่ เขาว่าดูแน่แล้วครับ82ครับ
นั่นเลย ขัดกันเลย เมื่อวานนี้ว่าเรา ไปเดียวก็80แล้ววันนี้มา82ฟังไม่ขึ้นนะ
อ่ะ
ฟัง
วันนี้102ครับเมื่อวาน82ครับว่า
ว่าอย่างนั้นค่อยชั่วหน่อย ไปจับมาฆ่าหน่อยคนนี้
แล้ว
มันยังไงมันขวางอยู่ในจิตเราไม่ยอมรับนะ เพราะเมื่อวานนี้คนก็ไม่ค่อยมาก80 บาทแต่ว่าบาทเราลูกเดียว รับบาทถ่าย80ถ่าย แล้ววันนี้ยังมา80มันฟังไม่ขึ้นนะ มันไม่ลงใจ เพราะว่าร้อยกว่า
ไม่คุณรายงานผิดปุ๊บ
ว่าให้คนชั่ว
มันผิด ผมรายงานผิดแล้วมันผิด
คณะอาจารย์นิดค่ะถวายเช็ค20,000ค่ะกราบบูชารักษาธาตุจากหลวงพ่อค่ะ
ฮะ เออ
เช็คทั้งสองใบเจ้าค่ะ
ครับครับ เช็คทั้งสองใบครับ
ใบละหมื่น
ใบละ 10,000 บาทครับ
พอใจพอใจ 20,000 บาทนี้ ก็คงจะได้200 ปีนะ
ค่าเทอม
ฮะ วันนี้เราก็ไป ยานนะ วันนี้ไปยานปากช่องนะ
ครับ
ไปยานปากช่องวันนี้คุณไปแจก มีจำนวนกี่ครอบครัวให้ครบ
ครับ28ครอบครัวครบครับ
หยิบไป
ครบ
ครับ
แต่เรียบร้อยแล้วนะ
ครับผม
เมื่อวานนี้ไปทางปาจีนซึ่งจะโน้น ก็ครบ วันนี้ไปทางนี้ต้องให้ครบ เราแจกทาน ไปไหนแจกทานแล้วชุ่มใจ ยังคิดไม่แล้วที่
ได้เลยครับได้
เวียงจันทน์ประเทศลาว เราเตรียมของต้องโถมันจะน้อยๆนะ รถ10 ล้อตั้ง10 กว่าคัน
วางเลยวางเลยวางผ้า แล้วหยิบ
แล้วพอดีเกิด
ไป
อุปสรรคฝั่งโน้น เขาบอกมา ว่าขัดข้องมา
วางเลยฮะวางเลย
ขัดข้องนี้เราก็งด ไปเวียงจันทน์ไม่ได้ทางเวียงจันทน์ประเทศเราไม่มีวาสนาไม่ต้องเอา ว่าอย่างนี้เรา เอาที่โลกของเรานี้ไป ว่าถึงแม่ฮ่องสอน พวกคณะไทยใหญ่10 กว่าคันรถ เอาไปขนไปแม่ฮ่องสอนหมดเลย ที่เราจะเอาไปประเทศเรา ยกจากประเทศเราไปแม่ฮ่องสอน พวกคณะไทยใหญ่ เขาเอารถมาขนไปขนหมดพอดี ไงว่าจะให้แล้วให้นี่ไปอย่างนั้น เรื่องการเงินไปสองสามหนนะ ไอ้นั้นมันก็มี อยู่ในวง ประเทศเรา มันสองคณะสองพวกมันขัดมันแย้งกัน เท่าที่ทราบเรื่องราวไปสืบเรื่องราวมา ได้ความชัดเจนว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยมันขัดมันแย้งกัน ถ้าเวลาไปเร็วกลัวคนไทยเราจะไม่ปลอดภัย ความหมายว่างั้นนะ เขาเลยบอกว่าไข้หวัดนกระบาด
ใช่ของ
เพราะว่า
ไม่เห็นไหม
เวลาสืบจริงๆแล้วมันสองคณะ มันขัดกันแล้วกลัวจะเป็นภัยต่อประเทศไทยเรา แม้คนเดียวก็เป็นภัยกระเทือนโลก ไม่ควรให้นั่นนะเขาก็บอกมาตอนนี้ก็ตัดตอนนี้ก็ยกทัพใส่ แม่ฮ่องสอน เนี่ยที่ของมาทั้งหมดเนี่ย ยกทัพจากแม่ฮ่องสอนพวกไทยใหญ่พวกนี้มีวาสนาเอาจริงนะไม่มีวาสนาไม่ต้องเอาก็บอกงั้นเรา ไปหมด ใจทางแม่ฮ่องสอนหมด ให้คณะไทยใหญ่เขารถมารับของทั้งหมดที่เราจะยกไปเวียงจันทน์ยกให้ทางนี้หมดเลย เอา มีอำนาจแห่งความเมตตาพี่น้องหลายจำเอานะ ที่ทำนี้ทำด้วยอำนาจความเมตตาค่ะ อย่างที่ร้องโก้กับประเทศไทยเราจะล่มจมนี้ ก็นี่เรียกว่าความเมตตาสงสารเป็นห่วงอย่างสุดขีดในหัวใจ จึงร้องโก้ขึ้นมาเอาจะช่วยเลยนะเพราะงั้นจึงได้ช่วยเต็มเม็ดเต็มหน่วย ผลก็ได้เป็นที่พอใจ ทองคำเราก็ได้ตั้ง11 ตัน กับ400 กว่ากิโล ในการช่วยชาติคราวนี้นะ ทองคำได้11 ตันกับ400 กว่ากิโล แล้วดอลลาร์ได้10,200,000 กว่า แล้วเงินไทยเอาไปซื้อทองคำ เข้าสู่คลังหลวง 2,000 ล้าน ซื้อทองคำเข้าสู่คลังหลวงนอกจากนั้นเงินไทยหมุนออกมาช่วยประเทศทั้งประเทศเลย เราได้ทำนี้เราพอใจ ไปไหนมีแต่แบกตลอดแบกตลอด เราบอกว่าเราไม่เอา เราพอทุกอย่างแล้วในหัวใจเราเปิดหมดปล่อยหมดโดยสิ้นเชิงมีแต่ความเมตตาเข้าไปครอบแทน เพราะฉะนั้นจึงทำด้วยความเมตตาทุกอย่าง ทำจริงทำจังทำไม่รอเลย มีเท่าไรทุ่มเลยทุ่มเลย สมบัติของ Wat Pa Baan Taad ไม่มี มีไม่ได้ถ้าหลวงตายังไม่ตาย ออกหมดเลย มีเท่าไรขนออกควรแก่วัดแก่ว่าเอาส่งไป ทางวัดทางว่าควรแก่ประชาชนสังคมต่างๆเอาแยกออกแยกออกออกหมดเลย เราไม่ให้เก็บผู้ทุกข์ผู้จนจนจะเป็นจะตาย ผู้กินจะท้องจะแตก มันไม่มองหน้ามองหลังใครจะมองใครวะมนุษย์ไม่มองกันใครจะมองกันว่าเอาออกออกเลย นั่นแหละมันจึงไม่มีใน Wat Pa Baan Taad มีไม่ได้ มีเท่าไรเป็นขนออกหมด เฉลี่ยให้ทั่วถึงกัน โรงพยาบาลรู้สึกจะเป็นระดับหนึ่งที่ได้มากกว่าเพื่อนนะ วงราชการต่างๆ ก็ได้แต่ไม่มากเหมือน โรงพยาบาลโรงพยาบาลนี่พิสดารมากนะ ทั้งเครื่องไม้เครื่องมือชนิดต่างๆนี่ทุ่มลงทุ่มลง เครื่องไม้เครื่องมือโรงพยาบาลของง่ายเมื่อไหร่มีแต่เครื่องมือดีๆส่งมาจากเมืองนอกเมืองนอกเมืองนอก เรานะแต่ว่ามือเขียนกินแล้วเราก็ยอมรับเราสงวนเนื้อหนังแห่งชาติไทยของเรา ถ้าควรที่จะคิดขึ้นใช้ในเมืองไทยเราไม่ใช่อยากให้ไปยุ่งกับเมืองนอกมันกัดเนื้อหนังของคนไทยเราไปไม่ดีไม่มีแก่ใจที่จะฟิตตัวให้แข็งแกร่งขึ้นไปทัดเทียมกับประเทศอื่นๆเขาแต่เขาเวลามี เครื่องมือแพทย์นี่ ของไทยที่ทันกับโรคภัยไข้เจ็บมันก็เป็นของเมืองนอกเสียที่นี่สุดท้ายเราก็เลยกลายเป็นมือเขียนตีนลบแล้วเมืองนอกก็เลยต้องเอามา <laughs> คือของเรามันสู้ไม่ได้มันไม่ทันกับโลก ของเมืองนอกเขาเครื่องมือนี่มีแต่มาจากเมืองนอกทันกับโรคภัยที่นี่เราก็รักชีวิตของเราทุกคนทุกคนเอาสละเนี่ยตกลงก็เลยมือเขียนตีนเรา <laughs> ว่าสงวนเนื้อหนังของคนไทยแล้วมันก็สงวนไม่ได้อย่างนี้แหละ <coughs> ถ้าธรรมดาเราเป็นคนนักสงวน เนื้อหนังของชาติไทยเราสงวนจริงๆ ถ้าเป็นสมบัติของชาติไทยเราทนุถนอมบำรุง คนทางอื่นเราไม่ค่อยสนใจนะแต่เวลามันจำเป็นทางที่ว่าเนี่ยมือเขียนตีนเราเช่นเครื่องมือแพทย์ที่เกี่ยวกับเรื่อง การให้เจ็บไข้ได้ป่วยเป็นเครื่องมือนอกดี นี่เราก็อยากให้หายโรคหายภัยจะทำไง จำเป็นก็ต้องไปเอาของเขามาอย่างนั้นล่ะที่ว่ามือเขียนตีนเรา เราสงวนมากนะ เนื้อหนังแห่งชาติไทยของเราไม่อยากให้ใครมาแตะต้องมีแต่บำรุงรักษาให้แน่นหนามั่นคงขึ้นไปเพื่อลูกหลานจะได้ดูเป็นคติตัวอย่างว่านี่คือเนื้อหนังของชาติไทย ไม่เอาคนอื่นมาแปะเป็นกาฝากมหาภัยกิน บ้านกินเมืองกินตับกินปอดแห่งชาติไทยไม่สมควร นี่เรารักเราสงวนมากแต่เวลามันจำเป็นมันก็เป็นได้อย่างนี้แหละ เอามา
ตาเจ้าขาคณะศรัทธาญาติโยมที่มาร่วมทำบุญในวันนี้นะคะ
อะไร โอ้ อะไรนี่เห็นเยอะนะ
วันนี้เหรอเจ้าคะ 5,000 10,000 2,082 บาทกับอีก1 ดอลลาร์เจ้าค่ะ
พอใจ ไปแล้วเดี๋ยวเรากระซิบกันให้ไปหามาใหม่อีก
สาธุเจ้าค่ะให้เต็มขันเลยนะเจ้าค่ะ
ไป เดี๋ยวเขาไล่ตีอยู่นะล่ะเรากระซิบกันเขาได้ยินอยู่นะเราว่าไงดีนะ
ว่า 12,282 บาท 1 ดอลลาร์เจ้าค่ะ
แล้วกระซิบกันไม่ให้ไปหามาอีกเรากระซิบกันเขาได้ยินอยู่ไปเขาไล่ตีอยู่หลงทิศไปละ
หลวงตาให้เอง
เนี่ย
เขาบอกให้ขอรางวัล เขาบอกให้หนูขอรางวัลหลวงตาเจ้าค่ะ
รางวัล
นี่หนูไม่ขอหนูให้หลวงตาให้เอง
อันนี้เอา เอาให้
ให้เอง
นี่ให้
ทะเลาะกัน
ให้ กันทะเลาะกัน
หลวงตาหนูมีลูกคนหนึ่งเจ้าค่ะหนูมีลูกหนึ่งคนเจ้าค่ะ
อะไร
ลูกสาวอีกหนึ่งคนเจ้าค่ะ
มันทะเลาะอยู่หรือลูกสาวคนนั้น เอาให้มัน
มีแฟนยังมีแฟนยัง
สูอย่าทะเลาะกันนะว่างั้น
ขอรอสามขวดเลยนะ ไม่ขอเอาสามขวด
ลูกศิษย์ทั้งศาลาถวายพระหลวงตาวันนี้
นู่นนี่ก็เยอะนะ เอา <coughs> นี่แหละช่วยโลก ออกหมด บาทหนึ่งหลวงตาไม่เคยแตะนะดูจ้ะ อย่างนี้แหละเรื่องทำกงไปกงมา ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมไร้สันผ่านคมเหมือนกิเลส ว่ายังไงกงแน่วต่ออัตต่อธรรมอย่างว่าช่วยโลกมีเท่าไรออกหมด แล้วไม่ให้เข้ามาแฝงกิเลสไม่ให้มาแฝงออกหมดเลย ช่วยอย่างนี้แหละช่วยโลก
ถวายทอง1 บาทเจ้าค่ะหลวงตา
พอใจ หลังจากนี้เราก็จะให้ถึงนี้พอเราก็จะออกเดินทาง ไปแจกของทางด่าน
1 บาท
ด่านปากช่องนะ มี ครบไหมของเรา เมืองไทย ของเราครบไหมที่จะไปปากช่องครบนะ ไปนี่ยกไปเลยเมื่อวานนี้ไปทางปากจีนขึ้นเขาใหญ่ ด่านนั้นวันนี้ขึ้นปากช่อง หาเขาใหญ่แจกที่นั่น เอาละที่นี่ให้พรเอาเข้ามาจะให้พร สายแล้วนี่ เราไม่ได้อยู่แล้วอยู่ที่ไหนมันก็ไม่ได้อยู่อยู่วัดก็ไม่ได้อยู่ช่วยโลกตลอด ตอนเช้ารถเต็มคันรถเราเอาไปคันเดียวตอนเช้าเต็มนะเต็มเอียด รถของเรามัน แน่นหนามั่นคงเต็มเอียดเต็มเอียดไปก็เทให้โรงพยาบาลนี้เทให้โรงพยาบาลนั้น แล้วก็มอบเงินให้โรงละ 20,000 20,000 20,000 เรื่อยไปเลยครับ อย่างนั้นนะช่วยเอาเข้ามา
คณะเรือบุญปากน้ำสิงห์อัมพลีน้อมถวายบูชาธรรมเช้านี้ 4,500 กับ 20 ดอลลาร์เจ้าค่ะ
พอใจพอใจ เอาไปเลยไปพอใจพอใจ เอาไปต่อไปนี้จะให้พรได้เวลาแล้วจาก9 โมงกว่าจะได้ออกก็9 โมงกว่า
เช็ค
เอาใส่นี่ไป นู่นนะตั้ง200,000นั่นนี่นะ ของเล่นเมื่อไรวะเนี่ยที่200,000 บาทเช็คใบนี้นะของเล่นเมื่อไรวะ คนแน่นหมดเต็มหมดเลย นี่แหละ การเสียสละเสียสละเท่าไรมันยิ่งไหลเข้ามา ไหลเข้ามา เปิดกว้าง ออกได้กว้าง เข้าได้มาก เปิดแคบออกได้น้อยเข้าได้น้อย ปิดเลยไม่ให้มันออกมันเลยไม่เข้า <laughs> เนี่ยตรงนี้ให้ไว้ดีนะ การเกิดการตายของเราไปด้วยสายบุญสายกรรม ไม่มีอะไรมาเป็นใหญ่ยิ่งกว่าบุญกว่ากรรมนะ สร้างไว้สร้างไว้นี่เข้านี้หมดตัวนี้เป็นตัวเหตุการณ์ใหญ่ สร้างดีก็อยู่ที่นี่ชั่วก็อยู่ที่นี่ให้ระวังตัวนี้ให้ดีให้พาสร้างแต่ความดีนะ แล้วความดีเป็นมงคลจะไหลเข้าสู่ใจไปที่ไหนเป็นมงคลหมดเลยนะเอาละที่นี่ให้พร <coughs> อิชิตังปัจฉิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิจจโต สาเพภูเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยถามณิโชติ ระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสสตุมาเตภวัตมันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจัง วุธาปจายิงโน จัตตารโอธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขังภาลัง วันนี้ไป ปากช่องก็ให้ครบหมดนะ
ครับครบครับ
ครบเหมือนที่เราไปที่อื่นให้ครบเสมอกันหมดเลย
ครับเราขึ้นรถเรียบร้อยแล้วครับ
เอาละเตรียมละเราก็เตรียมเอาเลิกได้แล้วเลิกได้แล้ว เตรียมออกเดินทาง เอาไปนั่น